นะครับ การรุ่น Eco เดี๋ยวเราจะคุยกันรวมๆนะครับที่มีทั้งหมด3ขนาดนะฮะ ตัวนี้เนี่ยที่เห็นในจอเนี่ยพร้อมกับตัวที่ผมโชว์อยู่ตรงนี้ นี่คือขนาด5x7นะครับ 5x7 ผมเอาตัวอย่างให้ดูเพิ่มเติม ตัวนี้ขนาด4x6 นิ้วนะครับ 5x7 จะเท่านี้นะฮะ 5x7 กับ 4x6 นะ แล้วก็มีอีกทรงหนึ่ง เป็นทรงยาวนะครับ อันนี้คือ 4x7.5 นิ้วนะครับ3ตัวนี้เราจะรีวิวพร้อมกัน นะฮะเราจะรีวิวพร้อมกัน นะครับตัวนี้เป็นการ์ดรุ่น eco-sct นะฮะ SCT เป็นชื่อของ รุ่นที่โรงงานผลิตให้เรานะครับ มี3ไซส์ตัวนี้นะครับถ้าเป็นขนาด4x6 นิ้วเนี่ยราคาจะ5 บาทพร้อมซอง ขนาด 5x7 นิ้วจะเป็น7อาจจะเป็น6 บาทเท่ากันกับตัว 4x7.5 นิ้วเป็น6 บาทเหมือนกัน นะครับ3ตัวนี้เนี่ยจุดเด่น ของเขาก็คือว่า เรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของระยะเวลานะครับ เรื่องของราคาแล้วก็เรื่องของระยะเวลา ถ้าต้องการ นะฮะถ้าต้องการ ด่วนเลยเนี่ย โทรเข้ามาเช็ค นะครับถ้าเป็นแบบที่มีในสต็อกอยู่แล้วเนี่ยแล้วก็จำนวนเรามีพอ สำหรับคุณเนี่ย ก็สามารถเร่งให้ได้ภายใน ระยะเวลาแค่1วัน นะครับ นี่ก็เป็นแบบอื่นที่เป็นขนาดเดียวกันนะตัวนี้คือขนาด 5x7 นะครับสีเขียวก็มีนะครับพวกนี้คือการ์ดสำเร็จทั้งหมดการ์ดสำเร็จเป็นยังไง การ์ดสำเร็จเป็นอย่างนี้ นะฮะการ์ดสำเร็จเป็นอย่างนี้ นี่คือการ์ดเปล่านะครับจากโรงงานนะครับ นี่คือการ์ดที่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะพิมพ์ด้วยหมึกสีทอง นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้มันจะมาเปลี่ยนลายเปลี่ยนขนาดไม่ได้ลายมายังไงหรือว่าขนาดมาขนาดเท่าไหร่เนี่ยก็จะตายตัว นะครับตายตัวไปเลย บางคนสงสัยว่าถ้าเกิดเป็นการ์ดสำเร็จเนี่ยแล้วเราจะระบุพวกธีมสียังไงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยถ้าเป็นการ์ดที่ใช้เป็นงานพิมพ์สีสีเนี่ยเขาจะเป็นวงกลมมีสีต่างๆบอกไว้นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นการ์ดสำเร็จก็ต้องใช้วิธีการระบุอย่างนี้เอา นะครับเดี๋ยวผมส่งให้ดูรูปนี้ด้วยนะฮะเห็นไหมฮะธีมฟ้าชมพูขาว นะฮะ ตัวข้อความใช้หมึกสีทองนะครับสวยอ่านง่ายหรูหรานะครับแต่จะไม่เหมือนกับตัวที่เป็นฟอยล์ตัวฟอยล์นั้นจะเป็นสีทองมันวาวนะครับตัวนี้เรียกว่าพิมพ์ทองนะครับ พิมพ์ทองนะครับสเปคมันเป็นตามที่แจ้งให้ดูข้างต้นนะครับระหว่างนี้ผมจะ เลื่อนให้ดูแบบไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะบอก ให้ฟังว่าถ้าเกิดสนใจการ์ดแบบนี้เนี่ยจะต้องทำยังไงนะฮะจะต้องสั่งยังไงนะฮะอย่างแรกเนี่ยเข้าไปในเว็บไซต์นะครับหรือว่าเข้าไปช็อปของ Facebook เนี่ย ที่เป็นการ์ดรุ่น Eco นะฮะการ์ดรุ่น Eco Card เนี่ย แล้วก็เลือกแบบที่ถูกใจมานะครับเลือกแบบที่ถูกใจมา แล้วก็ส่งแบบมาให้ผมพร้อมกับแจ้งจำนวนที่ต้องการใช้นะครับผมจะเช็คของในสต็อกให้ถ้าเช็คของในสต็อกให้แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ว่าตัวนี้เนี่ยสามารถ จัดทำจัดส่งได้ในเวลามากน้อยแค่ไหนนะครับตรงนี้มาต่อกันด้วยการ์ดขนาด 4x6 นะครับ เช็คมาแล้วนะครับว่าชอบแบบไหนจำนวนเท่าไหร่แล้วก็ส่งรายละเอียดมาให้รายละเอียดโดยทั่วไปดูจากการ์ดตัวอย่างที่อยู่ในจอขณะนี้นะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาว ฝั่งขวาเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าบ่าวนะครับชื่อตัวเจ้าสาวชื่อตัวเจ้าบ่าวนะครับสถานที่จัดงาน วันเวลานะฮะตรงนี้จะกำหนดการค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ การ์ดบางแบบจะมี กรอบที่เอาไว้ใส่ ชื่อเล่นหรือว่าเป็นอักษรย่อของบ่าวสาวนะครับถ้า มี กรอบลักษณะนี้เนี่ยก็แจ้งมาด้วยนะฮะอย่างตัวนี้เป็นตัวย่อ LB นะครับ หลังจากที่ได้รายละเอียดครบแล้วเนี่ยภายใน 24 ชั่วโมงโดยปกติเราจะส่งแบบกลับไปให้ดูนะครับส่งแบบกลับไปให้ดูเดี๋ยวให้ดูตัวอย่าง แล้วกันว่าแบบที่ส่งกลับไปให้ดูนี่เป็นยังไง ไฟล์ที่เราทำบน เดี๋ยวครู่หนึ่งนะฮะ เราทำบนโปรแกรมที่เรียกว่า Illustrator นะครับ Illustrator ก่อนที่เราจะพิมพ์งานจริงเนี่ยเราจะส่งไฟล์รูปภาพให้ลูกค้าดูนะครับเป็นไฟล์ JPEG นี่แหละเกิดอะไรขึ้น โอเค ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น มัน black out ไปชั่วคราวนะครับคู่นึงนะผมจะให้ดูตัวอย่างจริงเวลาเราส่งโอเค WC นี่ย่อมาจาก Wedding Card นะฮะ เอานี่แล้วกันเป็นเมสซี่คุณเมสซี่ J นี่อย่างนี้คือตัวอย่างที่เราจะส่งให้ลูกค้าดูในไลน์นะครับ รูปเนี่ยก็จะสแกนจากการ์ดจริงนะครับแล้วเราก็จะวางตำแหน่งวาง layout นะครับวางตำแหน่งวาง layout ใส่ข้อความของลูกค้าแต่ละท่านนะครับ ตรงนี้เนี่ยได้ไฟล์ตัวนี้ไปแล้วเนี่ยรบกวนตรวจเช็คความถูกต้อง ให้ชัวร์นะครับแล้วก็ confirm กลับมานะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราก็จะขึ้นงานจริงให้นะครับระหว่างที่ confirm กลับมาเนี่ยก็จะต้องมีมัดจำนะฮะก่อนจะขึ้นงานจริงต้องมีโอนมัดจำมาในกรณีที่มารับด้วยตัวเองที่ร้านนะครับถ้าเป็นกรณีที่ให้ทางร้านจัดส่งให้เนี่ยก็จะต้องโอนเต็มจำนวนพร้อมกับค่าส่งนะครับยกเว้นลูกค้าเลือกใช้ขนส่งบริการที่มีเก็บเงินปลายทางนะครับก็ได้แต่ก็ยังต้องมีมัดจำอยู่ดีก่อนที่จะขึ้นงานเราจะเรียกมัดจำครึ่งหนึ่งและครึ่งหนึ่งและครึ่งหรือที่เหลือพร้อมค่าส่ง และถ้าเกิดเป็น COD มีค่าดำเนินการเนี่ยก็จะมีค่าดำเนินการด้วยนะครับก็จะเก็บปลายทางก็ได้แต่ที่จริงเราแนะนำว่าด้วยความที่ เรา มีความน่าเชื่อถือนะครับพูดง่ายๆก็โอนมาเต็มจำนวนเนี่ยน่าจะสะดวกสุดเพราะว่ามันจะ ลดขั้นตอนอะไรหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นว่าไปถึงละอาจจะฝากคนอื่นรับก็ได้ถ้าเป็น COD อาจจะมีปัญหาเรื่องการเก็บเงินปลายทางถ้าเกิดเราไม่ได้อยู่ด้วยตัวเองหรือว่าอาจจะฝากไว้ที่ป้อมยามหน้าหมู่บ้านหรือว่า พนักงานที่รับสินค้าของบริษัทอะไรเงี้ยเป็นต้นมันก็จะเกิดความยุ่งยากนิดหน่อยนะครับ แต่อย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่เคยมีประวัติเสียเรื่องของการ บริการการพิมพ์การ์ดแต่งงานนะครับ ผมจะรันตัวอย่างไปให้ดูเรื่อยๆนะครับนี่ฮะเป็นขนาด 4x6 นิ้วนะครับ กลับมาที่เดิมตัวนี้เป็น 5x7 นิ้วนะครับ ตรงนี้เป็นแบบยาวแต่เป็นแนวตั้งนะครับ 4x7.5 นิ้ว บาง รุ่นลูกค้าสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเราบอกว่าเป็นการ์ดพิมพ์ทองแต่ทำไมตรงนี้เป็นทองสีมันวาวตัวนี้เป็นลวดลายที่มีมาตั้งแต่ตอนที่เป็น การ์ดเปล่าจากโรงงานแล้วนะครับ ตัวอย่าง นะครับ เพราะฉะนั้นไม่ต้อง งงตรงนี้นะ คือข้อความเนี่ยก็จะเป็นสีทองด้าน แต่ว่าตรงไหนที่มันเป็นลวดลายฟอยล์มาจากโรงงานเนี่ยก็จะเป็นสีทองมันวาวนะครับ โอเคครับ น่าจะมีเท่านี้ เดี๋ยวผมสรุปให้ฟังคร่าวๆอีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ การ์ดตัวนี้เป็นการ์ดรุ่นที่เรียกว่า Eco Card นะครับ รหัสเป็น SCT นะครับ มี 3 ขนาด 4x6 นิ้ว นะครับ ราคาชุดละ 5 บาทพร้อมซอง 5x7 นิ้ว และ 4x7.5 นิ้วเนี่ยราคาเดียวกันคือ 6 บาท พร้อมซองนะครับ ตัวการ์ดทำจากกระดาษอาร์ตกระดาษ ด้านนะครับ เป็นปอนด้านหนา 180 แกรมนะครับ จับคู่กับซองเรียบ ขนาดหนา 80 แกรมนะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาต่อชุดคือ 5-6 บาทขึ้นอยู่กับขนาดนะครับ ราคาเป็นราคาที่ คิดที่ จำนวน 100 ชุดนะครับ เป็นจำนวนเริ่มต้น ถ้าเพิ่มจาก 100 ก็จะเป็นเพิ่มทีละ 50 ก็คือสามารถสั่งที่ 100 150 200 250 ไปเรื่อยๆได้นะครับ และก็ ท่านที่สงสัยเรื่องของการขนส่งนะครับ ถ้าเกิดไม่สามารถหรือไม่สะดวกมารับเองที่ร้านเนี่ย การ์ดจำนวน 100 แรกเนี่ยค่าส่งอยู่ที่ 100 บาทนะครับ พอ 150 ค่าส่งจะขยับเป็น 130 บาทนะครับ 200 ก็เป็น 150 บาทนะครับ ตรงนี้สงสัยก็จะ สอบถามเข้ามาได้ เราจะให้เรื่องของราคาได้ แต่มันก็เป็นตัวเลขนะ พูดไปตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นเลขซ้ำๆกันไปมา เดี๋ยวฟังแล้วจะงงเปล่าๆแต่ก็คือเรทราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ รวมถึงค่าขนส่งนะครับ เต็มที่เนี่ยก็จะไม่เกิน 200 บาท ไม่ว่าจะสั่ง 500 หรือ 1,000 นะฮะ มันจะไปชนเพดานที่ 500 ชุด คิดที่ 200 บาท แล้วก็เกินกว่านั้นเนี่ยก็คือคิดราคาเดียว ตรงนี้คือเรทของ EMS แล้วก็ Kerry นะครับ โอเคครับ วันนี้ขอจบไว้แค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ